คาร์ดิโอ สามสิบ นาทีลดไขมันได้จริงไหมนะครับ ถ้าจริงคุณต้องทำอะไรเพิ่มบ้าง ถ้าไม่จริงที่ถูกต้องคืออะไร สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธวัชพงศ์สวัสดิ์กิจไพโรจน์นะครับ หรือหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องที่หลาย ๆ คนถามเข้ามามาก ๆ ว่าหมอหนึ่งมันจริงหรือเปล่าที่ต้องคาร์ดิโอหรือวิ่ง สามสิบ นาทีต่อวันนะครับ ต้องเต้น สามสิบ นาทีแอโรบิก สามสิบ นาทีต่อวัน คุณถึงจะผอมจริงไหมนะครับนะ คลิปนี้มีคำตอบละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยหมอหนึ่งจะแถม สอง ข้อนะครับที่ถ้าหากคุณทำสองข้อนี้เพิ่มขึ้นจะทำให้การออกกำลังกายของคุณเนี่ยประหยัดเวลามากขึ้นสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายหรือไม่ชอบเนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์กับคุณมากๆ แล้วก็จะช่วยให้ประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักของคุณเนี่ยมันดีขึ้นอย่างน้อย สอง เท่าเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่คุณจะไปชมวันนี้เนี่ยหากคุณชมหมอหนึ่งจาก YouTube นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เก็บไว้ดูได้นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อที่เวลาหมอหนึ่งออกคลิปใหม่ๆมาคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากหมอหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชมหมอหนึ่งจาก Facebook หรือว่า ไอ จี นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทั้ง Facebook แล้วก็ ไอ จี ได้นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่หมอหนึ่งเอามาลงนะครับคราวนี้ย้อนกลับมานะครับว่าการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอนะบางคนถามเฮ้ยหมอหนึ่งคาร์ดิโอคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากคำคำหนึ่งนะครับคำว่าคาร์ดิโอเนี่ยแปลว่าหัวใจ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอมันคือการออกกำลังกายที่ทำให้หัวใจกับระบบการหายใจของคุณเนี่ยมันทำงานมากขึ้นพูดง่ายก็คือออกกำลังกายแล้วหัวใจต้องเต้นเร็วขึ้นหรือว่ามีการออกกำลังกายแล้วคุณเนี่ยมีการหายใจหอบเหนื่อยมากขึ้นอันนี้เราจะเรียกว่าการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอแต่ key ของมันอีกอันนึงที่จะเป็นการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอคือคุณต้องมีการทำมันแบบต่อเนื่องนะครับเช่นบางคนบอกว่าหมอหนึ่งพี่เดินขึ้นบันได สิบ วินาทีนะจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองแบบนี้เป็นคาร์ดิโอไหมเป็นการออกแรงแต่ไม่ใช่การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเพราะว่าหัวใจคุณเต้นเร็วขึ้นคุณเหนื่อยขึ้นก็จริงแต่ไม่ใช่การทำแบบต่อเนื่องแต่ถ้าคุณวิ่งจากชั้นหนึ่งไปชั้นสามสิบโอ้โหเนี่ยใช้เวลาหลายนาทีเลยอันเนี้ยเป็นการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอได้เพราะคุณทำแบบต่อเนื่องหัวใจเต้นเร็วขึ้นต่อเนื่องมีการหอบเหนื่อยแบบต่อเนื่องเห็นภาพไหมดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการวิ่งนะครับการเล่น elliptical นะครับการว่ายน้ำนะครับกระโดดเชือกหรือว่าการขึ้นบันไดหลายๆชั้นต่อกันนะครับพวกนี้เป็นการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอหมดเลยคราวนี้หลายคนเลยบอกว่าพี่เคยวิ่งวันละสามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงต่อวันแต่ทำไมที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ผอมเลยล่ะหมอหนึ่งใครเคยเป็นแบบนี้บ้างนะใครเคยเป็นแบบนี้เดี๋ยวเขียนคอมเมนต์มาได้เลยนะเออใช่เคยเป็นแบบนี้จริงๆด้วยนะครับหมอหนึ่งไม่ได้หมายความว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายสามสิบนาทีด้วยการคาร์ดิโอต่อวันนั้นมันไม่ได้ผลนะแต่มันจะได้ผลก็ต่อเมื่อคุณต้องทำสองอย่างนี้ด้วยนะโอเคไหมสองอย่างนี้นะครับจำให้ดีๆนะข้อที่หนึ่งคือก่อนที่คุณจะไปออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเนี่ยถ้าคุณจะทำเพื่อการลดน้ำหนักสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องสลับระบบพลังงานก่อนหลายคนเข้าใจว่าสำคัญที่สุดคนเรามันอ้วนจากการที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเลยต้องกลับไปออกกำลังกายเพื่อที่จะทำให้เราผอมลงคุณลองนึกภาพนะว่าที่คุณอ้วนมันเป็นเพราะคุณไม่ได้ออกกำลังกายเปล่าไม่ใช่หลายคนออกกำลังกายแต่ก็อ้วนขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอ้วนจากสิ่งที่คุณกินต่างหากคุณใช้ระบบพลังงานจากไขมันไม่ได้คุณก็เลยสะสมไขมันมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยมันมีระบบพลังงานสองระบบคือการใช้ น้ำตาลกับแป้งเป็นพลังงาน แล้วก็ใช้ไขมันเป็นพลังงาน ดังนั้นถ้าคุณอยากจะผอมลง คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายคุณใช้ไขมันเป็นพลังงานให้ได้นะครับ ซึ่งวิธีที่จะทำให้ร่างกายของคุณใช้ไขมันเป็นพลังงานได้เนี่ยมันมีอยู่ สาม อย่างด้วยกัน ข้อที่ หนึ่ง เมื่อคุณอยากใช้ไขมันเป็นพลังงาน คุณก็ต้องลดการใช้พลังงานจากแป้งกับน้ำตาลลง เพราะมันหนึ่งบอกแล้วว่ามันใช้อยู่แค่ สอง อย่าง น้ำตาลแป้งกับไขมัน ถ้าคุณอยากใช้ไขมัน คุณก็ต้องลดการใช้น้ำตาลกับแป้ง แล้วเราจะลดการใช้น้ำตาลกับแป้งได้ยังไง ง่ายๆเลยนะครับ ลดการใช้น้ำตาลพยายามเปลี่ยนเครื่องดื่มทุกอย่างนะที่มีน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะครับทั้งหลายที่มีน้ำตาลโดยเฉพาะพวกกาแฟ ทรี in วัน นะผมหนึ่งบอกเลยว่ากาแฟ ทรี in วัน เนี่ยพวกครีมเทียมกับพวกน้ำตาลที่ใส่มาในนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นกาแฟสำเร็จรูปที่ปรุงมาแล้วถูกไหมพวกเนี้ยน้ำตาลเยอะมากมันจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยไม่ค่อยเอาไขมันมาใช้นะกินกาแฟ ทรี in วัน ไปวิ่งไป สามสิบ นาทียังไงก็ไม่ผอมเพราะมันใช้แต่น้ำตาลเป็นพลังงานมันไม่ได้เอาไขมันสะสมของคุณมาใช้เป็นพลังงานเลยเห็นภาพไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเครื่องดื่มเปลี่ยนกับเป็นกาแฟดำนะครับเปลี่ยนเป็นพวกชาจากที่เคยกินชานมชาเย็นทั้งหลายนะครับเปลี่ยนมาเป็นพวกชาเขียวเย็นๆนะที่ไม่มีน้ำตาลเลยอย่างเงี้ยได้หรือบางคนไม่อยากกินคาเฟอีนก็ทานน้ำเปล่าจะเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับเนาะเนี่ยพอลดน้ำตาลได้ปั๊บเดี๋ยวร่างกายจะสลับไปใช้ไขมันละแล้วพอคุณจะวิ่งนะมันก็จะใช้พลังงานจากไขมันมากขึ้นถึงตอนนั้นนะคุณอาจจะไม่ต้องวิ่งถึง สามสิบ นาทีก็ได้แต่คุณอาจจะวิ่งแค่ สิบ นาที สิบห้า นาทีแต่คุณได้ใช้ไขมันนะแต่แต่ก่อนคุณออกกำลังกายอ่ะชั่วโมงนึงวิ่งชั่วโมงนึงแต่ไม่ผอมเพราะใช้แต่แป้งกับน้ำตาลไม่ได้ใช้ไขมันเลยเห็นภาพไหมเพราะนั้นสิ่งสำคัญก่อนจะไปออกกำลังกายคุณต้องเรียนรู้การที่จะปรับการทานยังไงเพื่อจะสลับไปใช้ไขมันได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งสลับจากแป้งกับน้ำตาลไปใช้ไขมันได้ด้วยการตัดน้ำตาลออกข้อที่สองนะครับนะลดการทานพวกแป้งลงไม่ได้บอกว่าห้ามทานนะแต่อะไรที่มันเป็นข้าวเป็นเส้นเป็นขนมปังเป็นผลไม้ที่คุณเคยทานเยอะๆนะครับบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าการกินผลไม้เยอะๆนะครับนะพวกนี้ก็เป็นแป้งกับน้ำตาลธรรมชาติเหมือนกันเนาะก็ทำให้ร่างกายของคุณใช้แต่แป้งกับน้ำตาลไม่ได้สลับไปใช้ไขมันเหมือนกันเพราะนั้นลองตัดมันออกสักครึ่งนึงจากที่คุณเคยทานถ้าตอนนี้คุณกำลังน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับลองตัดมันออกสักครึ่งนึงนะแล้วคุณจะรู้เลยว่าเออร่างกายของคุณสลับไปใช้ไขมันได้ดีขึ้นจริงๆอย่างน้อยจากที่คุณกำลังอ้วนขึ้นเรื่อยๆมันจะหยุดอ้วนขึ้นแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆลดลงได้เนาะแล้วข้อที่สามวิธีที่จะสลับไปใช้ไขมันเป็นพลังงานก็คือคุณต้องหยุดกินจุกจิกก่อนคุณต้องจัดการกับเวลาการทานของคุณให้ได้นะครับร่างกายของคุณเนี่ยถ้ามีพลังงานจากภายนอกเข้ามาจากอาหารภายนอกมันจะใช้พลังงานจากอาหารภายนอกของคุณก่อนเช่นคุณทานแปดโมงสิบโมงเที่ยงบ่ายสอง สี่โมงเย็นหกโมงเย็นก่อนนอนเที่ยงคืนคุณก็ทานอ่ะการทำแบบนี้จะทำให้ร่างกายของคุณไม่ได้ใช้พลังงานสะสมจากภายในเลยมันก็จะใช้แต่พลังงานจากอาหารที่คุณทานนั่นแหละเพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องกินรวบมื้อกินเช้ากินเที่ยงกินเย็นอ่าแบบเนี้ยกินให้มันเป็นมื้อๆหรือบางคนเริ่มมื้อแรกเที่ยงก็กินเที่ยงอาจจะมีมื้อเสริมนิดนึงตอนบ่ายสามแล้วก็กินอีกทีหกโมงเย็นแล้วก็หยุดทานไปเห็นภาพไหมการที่คุณไม่กินจุกจิกแล้วก็มีช่วงเวลาของการหยุดทานไม่ได้กินตั้งแต่ตื่นยันนอนแบบเนี้ยมันจะทำให้ร่างกายของคุณสลับจากการใช้แป้งกับน้ำตาลจากอาหารภายนอกเป็นพลังงานหลักไปใช้ไขมันสะสมเป็นพลังงานหลักได้ด้วยเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะไปคาร์ดิโอ 30 นาทีให้มันผอมนะแล้วสงสัยว่าทำไมทำแล้วไม่ผอมคุณต้องทำอันนี้ก่อนคือสลับจากการใช้แป้งกับน้ำตาลไปใช้ไขมันเคลียร์เนาะนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่คุณจะต้องทำเพื่อที่จะทำให้การออกกำลังกายที่คุณชอบวิ่งชอบคาร์ดิโอทั้งหลายเนี่ยนะมันได้ประสิทธิภาพก็คือคุณต้องรู้จักการสร้างกล้ามเนื้อข้อเสียอย่างหนึ่งของคนที่ออกกำลังกายแล้วชอบคาร์ดิโอนานๆนะครับก็คือคุณมักจะชอบคาร์ดิโอโดยที่ไม่ค่อยชอบสร้างกล้ามเนื้อแล้วคนที่วิ่งนานๆแล้วไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อแล้วการกินก็ไม่ค่อยถูกหลักเนี่ยระบบเผาผลาญพลังงานของคุณจะไม่ค่อยดีเพราะว่าจริงๆแล้วการสร้างกล้ามเนื้อสำคัญมากๆกล้ามเนื้อของคนเราเปรียบเสมือนเตาเผาพลังงานถ้าคุณมีกล้ามเนื้อที่กระชับมีกล้ามเนื้อที่มวลมันมากขึ้นคุณก็จะสามารถเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นหมายความว่าอะไรเวลาคุณออกกำลังกายคุณก็จะผอมเร็วขึ้นไงเพราะเตาเผาคุณมันมากขึ้นเห็นภาพไหมถ้าให้หมอหนึ่งเปรียบเทียบนะครับการออกกำลังกายจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้สำหรับการลดน้ำหนักจะแบ่งออกเป็นสองอย่างใหญ่ๆหนึ่งคือคาร์ดิโอนะสองคือ weight training weight training ก็คือการออกที่ได้ใช้กล้ามเนื้อเยอะๆนะครับการออกกำลังกายแบบ weight training เนี่ยมันเปรียบเสมือนการทำให้กล้ามเนื้อคุณใหญ่ขึ้นพูดง่ายๆถ้าเรามีหม้อหม้อหนึ่งที่เอาไว้เผาไขมันเนี่ยนะการ weight training จะทำให้หม้อของคุณเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นใหญ่ขึ้นเผาไขมันได้มากขึ้นส่วนการคาร์ดิโอมันเปรียบเสมือนการเปิดสวิตช์เตาเผาของคุณถ้าคุณคาร์ดิโอได้เยอะขึ้นนะครับนะคุณก็จะสามารถเปิดเตาแก๊สในการเผาไขมันเนี่ยได้แรงขึ้นแต่บางคนนะครับไม่เคยออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อเลยเตาเผาเล็กๆแต่พยายามคาร์ดิโอนานๆบิดให้มันแรงมันก็เผาไขมันได้ไม่เยอะเพราะเตามันเล็กถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะคาร์ดิโอ 30 นาทีนะหรืออาจจะคาร์ดิโอน้อยกว่านั้นนักเรียนของหมอหนึ่งนะบางคนคาร์ดิโอแค่สิบห้านาทีต่อวันเองบางคนสิบนาทีเองเพราะไม่ค่อยมีเวลาไม่ชอบออกกำลังกายแต่เขาปรับสองข้อที่หมอหนึ่งพูดไปได้คือสลับระบบพลังงานจากแป้งกับน้ำตาลไปใช้ไขมันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการตัดน้ำตาลทิ้งไปเลยนะไม่ทานนะครับแล้วก็ลดการทานพวกแป้งลงเลิกกินจุกจิกเลิกกินตลอดทั้งวันตั้งแต่ตื่นยันนอนเนี่ยแบบนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยใช้ไขมันได้มากขึ้นแล้วก็แทนที่จะคาร์ดิโออย่างเดียวก็สลับนะครับแบ่งเวลานะเอามาสร้างกล้ามเนื้อบ้างนะครับ weight training การใช้กล้ามเนื้อก็เช่นอะไรบ้าง squat เวลาที่คุณได้ฝึกท่าต่างๆที่มีแรงต้านกับน้ำหนักตัวของคุณเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยเกิดการเติบโตเนาะแล้วการออกกำลังกายของคุณเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นประหยัดเวลาในการออกกำลังกายมากขึ้นแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดก็คือต้องคาร์ดิโอ 30 นาทีขึ้นไปถึงจะผอมอันนี้ข้อนี้หมอหนึ่งบอกก่อนนะครับว่าไม่จริงนะเพราะว่านักเรียนหมอหนึ่งก็คาร์ดิโอแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันเหมือนกันก็ผอมได้เพราะเขาทำตามที่หมอหนึ่งพูดมาตอนต้นนะครับแต่การคาร์ดิโอประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีต่อวันหากคุณมีเวลานะครับมันจะทำให้หัวใจของคุณแข็งแรงขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อดีในแง่สุขภาพก็ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีเวลาแล้วให้ออกน้อยๆนะครับถ้ามีเวลาการออกกำลังกายมันดีต่อสุขภาพของคุณอยู่แล้วแต่ถ้าคุณไม่มีเวลาคุณอย่าเพิ่งคิดว่าในเมื่อฉันไม่มีเวลาแล้วฉันขอไม่ออกมาเลยแล้วกันการออกแค่ห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีต่อวันพวกนี้เนี่ยดีที่สุดในจุดที่คุณทำได้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้และกลับไปสุขภาพดีด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครที่เคยมีความเชื่อว่าคาร์ดิโอ 30 นาทีเท่านั้นถึงจะลดน้ำหนักได้ไม่จริงนะครับเนาะน้อยกว่านั้นก็ได้แต่ถ้าคุณทำ 30 นาทีได้มันก็ดีกับสุขภาพของคุณแต่ การทำ 30 นาทีไม่ได้การันตีว่าคุณจะผอม เพราะคุณจำเป็นที่จะต้องสลับระบบพลังงานจากการใช้แป้งกับน้ำตาล ไปใช้ไขมันเป็นพลังงานหลัก และมีการสร้างกล้ามเนื้อจากการออกกำลังกายแบบ weight training ร่วมด้วย โอเคไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ลองเอาเทคนิคดีๆในวันนี้ไปปรับใช้นะครับก็ใครที่ยังมีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเขียนไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าใครได้เรียนรู้อะไรจากคลิปวันนี้นะครับก็พิมพ์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวหมอหนึ่งมาคุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ